สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับแอดมินท็อปคือเก่านะฮะบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มีรถหนึ่งคันที่จะมานำเสนอครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้รถกระบะ 4 ประตู เรียกว่าทั้งแรงทั้งแกร่งแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะฮะมื้อนี้มี All New Mitsubishi Triton นะฮะเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel มาขายในราคา 500,000 กว่าบาทนะฮะสำหรับผู้ใดที่เป็นเจ้าของผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปเบิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมที่ด้านหน้านะฮะไฟหน้าจะมาแบบ สวยงามครับมาแบบเรียกว่า LED นะฮะแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะฮะด้านหน้ากระจังหน้าอย่างต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะเรียกว่าเป็นสีดำแบบ งามมากนะฮะเหลื่อมมองๆเลยล่ะนะฮะตรงนี้ และก็จะมีด้านข้างครับล้อแม็กสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับเด้อล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะฮะตรงนี้มาเดิมๆของไททันมีสัญลักษณ์ Athlete สีส้มนะฮะตรงนี้สัญลักษณ์ Athlete นะฮะเรียกว่าเสริมแต่งทำให้ดูหล่อมีเสน่ห์นะฮะแน่นอนคันนี้มือเปิดประตูเป็นแบบ Smart Entry นะฮะกุญแจ Keyless Entry นะฮะเรียกว่าเป็นแบบฝังชิปไว้นะฮะสะดวกสบาย บ่ได้ธรรมดานะฮะป้องกันการโจรกรรมครบสูตรเลยนะฮะสำหรับระบบความปลอดภัยครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะด้านหลังสวยงามมากๆ สัญลักษณ์ MIVEC เลยจะมีกล้องมองหลังเวลาถอยจอดนะฮะ MIVEC Clean Diesel นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก Mitsubishi นะฮะเรียกว่าบ่ธรรมดาโหดเลยนะฮะเจ้าของตำนานจรวดทางเรียบนะฮะ All New Mitsubishi Triton Athlete สวยๆสภาพเดิมโรงงานนะฮะด้านหลังจะเป็นสีส้มนี่ฮะที่เหยียบ สวยงามมากนะฮะเรียกว่าตกแต่งได้ลงตัวอหลีนะฮะตรงนี้ภายในครับไปเบิ่งด้านในครับ แน่นอนครับว่า Athlete นะฮะชุดแต่งของเขากสิมาต้องมีสีส้มแน่นอนถ้าขึ้นว่า Athlete ต้องมีสีส้มนะฮะตรงนี้ ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำ2อันนะฮะแล้วก็ด้านหน้าระบบต่างๆ มีครบหมดเลยนะฮะหน้าจอ 7 นิ้วนะฮะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินำเด้อนะฮะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะหน้าปัดสวยงามลงตัวนะฮะวิ่งน้อยรถสภาพเดิม สวยที่สุดในประเทศไทยฮะ All New Mitsubishi Triton ราคา 500,000 กว่าบาทสำหรับผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะเกียร์ธรรมดาครับสะดวกสบายประหยัดน้ำมันโอ้โหแรงบิดแรงอย่างนี้อุ้ยมาดีขนาดพ่อแม่พี่น้อง ระบบแอร์นี่แบบเย็นเจี๊ยบๆเลยล่ะ ขนาดเปิด 25 องศาเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะรถของเฮานี่คัดคุณภาพพิเศษ จริงๆ นะฮะ ไฟหน้าปรับได้ 4 ระดับนะฮะ ระบบสตาร์ทเป็นแบบ Stop and Start System มีให้คือกัน เฮียสำริด คำไพบูลย์ และก็ซ้อแอนเป็นผู้บริหารงานครับ ผู้ใดอยากได้รถงามๆ อย่าลืมมาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครทั้งเจ็ดสาขา ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น รถสวยคัดพิเศษเกรดพรีเมียมครับ คันนี้เจ้าของฉายาจรวดทางเรียบ จองไว้ 1,000 บาทครับ มื้อนี้แอดมินท็อปไปแล้ว สวัสดีครับ